สวัสดีครับ วังน้ำขาวนิวส์ข่าวสารใกล้ตัวที่คนวังน้ำขาวไม่ควรพลาด กับผม นายปัญญาประเมทโก ชื่อเล่นโท ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว จะเปิดรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพความพิการ ประจำปีงบประมาณ 2569 เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ในพื้นที่ได้รับเบี้ยยังชีพในการดำรงชีวิตประจำวัน ประเภทความพิการที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพความพิการมีดังนี้ ประเภทที่ 1 ทางการเห็น ประเภทที่ 2 ทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ประเภทที่ 3 ทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย ประเภทที่ 4 ทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรม ประเภทที่ 5 ทางด้านสติปัญญา ประเภทที่ 6 ทางด้านการเรียนรู้ และประเภทที่ 7 ออทิสติก วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพความพิการ และวิธีการขอมีบัตรประจำตัวคนพิการ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับ 1. เป็นผู้มีสัญชาติไทย 2. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตตำบลวังน้ำขาว 3. มีบัตรประจำตัวคนพิการ และ 4. ไม่ได้รับเบี้ยความพิการซ้ำซ้อนจากหน่วยงานอื่น สำหรับผู้ที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถยื่นขอมีบัตร โดยเข้ารับการตรวจประเมินจากแพทย์เฉพาะทาง โรงพยาบาลของรัฐเท่านั้น เมื่อได้รับใบรับรองความพิการแล้ว ให้นำเอกสารไปยื่นขอมีบัตรที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสุโขทัย หรืองานสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ขององค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาวได้เลยครับ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ 800 เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้เดือนละ 1,000 บาท เงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน และเมื่อมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว สามารถมาลงทะเบียนโดยเตรียมเอกสารดังนี้ 1. บัตรประจำตัวประชาชนของผู้พิการ 2. บัตรประจำตัวคนพิการ 3. ทะเบียนบ้านของผู้พิการ 4. สมุดบัญชีธนาคารสำหรับรับเบี้ยยังชีพความพิการ และหากมีผู้มอบอำนาจ ต้องแนบหนังสือมอบอำนาจพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนของทั้งสองฝ่าย เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร และดำเนินการบันทึกข้อมูล เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ในเดือนถัดไปหลังจากเดือนที่ลงทะเบียน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว โทร 055-946-840 ต่อ 19 วังน้ำขาวนิวส์ รู้ก่อนเข้าใจชัดข่าวสารเพื่อประชาชน